สวัสดียามดึกค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะไปรับของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะตอนแรกพี่แป้งชมจะลงพรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะแต่ลงไว้ก่อนสำหรับน้องๆคนไหนที่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียนหรือนอนดึกนะคะก็ได้ทำตอนนี้เลย และของฟรีชิ้นนี้นะคะน้องๆจะเป็นเจ้ากระเป๋าตุ๊กตานะคะจากหนังเรื่อง Squid Game นั่นเองมีตุ๊กตาโกโกวาห้อยอยู่ด้วยบอกเลยว่าน่ารักมากแจก 8,000 ชิ้นนะคะและเมื่อเราใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาจะอยู่ด้านหลังของเรานั่นเองค่ะและชิ้นที่2นะคะจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวนะคะที่มีสัญลักษณ์เป็น Squid Game นั่นเองบอกเลยว่ามีเจ้าตุ๊กตาโกโกวานะคะอยู่ด้านข้างแขนเสื้อด้วยค่ะของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาแจกเพียงแค่ 12,000 ชิ้นเป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะใครที่อยากได้และชอบซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยต้องเก็บไว้เลยนะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะซึ่ง map แบบนี้เนี่ยจะเป็น map Netflix ที่น้องหลายๆคนเนี่ยเคยเข้าไปทำกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์นะคะและซีรีส์ Squid Game เนี่ยเพิ่งเข้าวันนี้เลยฉะนั้นก็ต้องไปทำกันแล้วแหละและเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆจะมาโผล่อยู่ที่เดียวกับพี่แป้งชมจากนั้นกดรูปโลกได้เลยค่ะหากน้องๆไม่มีรูปโลกก็ทำตาม quest ของเขาก่อนนะคะถึงจะมีรูปโลกให้น้องๆ warp มาตรงกลาง map แบบนี้ได้นั่นเองจากนั้นเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ยให้น้องๆเดินมาตรง Squid Game ตรงนี้นะคะแล้วเดินขึ้นบันไดไปได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันเขาจะพาเรา warp ไปอีกที่หนึ่งนะคะและของฟรีชิ้นแรกนะคะที่เป็นเจ้ากระเป๋าตุ๊กตา Squid Game เนี่ยน้องๆจะต้องมีเงินทั้งหมด4ล้านนะคะ560,000ในการที่จะมาแลกกระเป๋าอันนี้ค่ะส่วนเสื้อแจ็คเก็ตนะคะน้องๆจะต้องมีเงินทั้งหมด3ล้านนะคะน้องๆถึงจะสามารถมาแลกเสื้อได้นั่นเองค่ะวิธีการเล่นนะคะน้องๆก็เดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆเลยค่ะมันจะมีเหรียญสีเขียวให้น้องเก็บเหรียญสีเขียวเนี่ยน้องๆจะได้ทีละ 5,000 นะคะซึ่งหากน้องๆเนี่ยทำการเล่นแบบนี้ไปแล้วตกมันจะกลับมาที่จุดเริ่มต้นเลยนะคะน้องๆฉะนั้นก็เดินระวังระวังด้วยนะคะเพราะมันก็เสียเวลาคนอื่นจะแซงเราได้ซึ่งเหรียญเขียวเนี่ยจะต้องทำการแย่งกันเก็บนะคะแต่ว่ามันก็จะรีใหม่เรื่อยๆนะคะน้องๆไม่ต้องห่วงเมื่อถึงจุดที่จะเป็น final แล้วเนี่ยหากน้องๆเข้าเส้นชัยคนแรกน้องๆจะได้เงินทั้งหมด1ล้านบาทนะคะแต่หากน้องๆเนี่ยเข้าทีหลังนะคะอาจจะได้เงินลดหย่อนมาเป็นหลักแสนนั่นเองค่ะซึ่งน้องๆก็ทำการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะซึ่งอย่างที่แป้งชมบอกว่าหากน้องๆมีเงินมากพอที่จะมาแลกของฟรีทั้งสองชิ้นนี้ก็ต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะคะใครที่อยากได้พี่แป้งชมแนะนำให้รีบมาทำตอนนี้เลยเพราะตอนนี้เนี่ยคนเริ่มมาเล่นหลักพันแล้วนะคะน้องๆซึ่งตอนแรกพี่แป้งชมบอกแล้วว่าจะลงพรุ่งนี้นะเพราะคนเล่นน้อยมากกลายเป็นว่าคนเล่นเยอะขึ้นก็เลยรีบมาบอกเลยดีกว่าค่ะ